ตัวนี้นะครับ นี่ของ sub นะครับผมที่ดุดันแน่นอนครับผมบุ้มบุ้มบุ้มแน่นอนครับผมเนี่ย ตัวแรกนี่ก็คือการ เพิ่มความดังของ sub ครับผม หนึ่ง สองนี่เป็นตัวปรับความถี่ของ sub ครับผมนี่ ถ้าอยากให้นุ่มๆดันๆก็สุดเลยครับผมลงสุดเลยนะฮะตัวนี้สุดเลย ตัวนี้เอาไว้สัก เนี่ย
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มานะครับผมแนะนำนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยใช้หรือยังสงสัยเกี่ยวกับการใช้ ปรีแอมป์ ครับผมนะฮะ บางท่านบางคนก็ตอบผิดแล้วครับผมอ่าอาจจะควรขึ้นนะฮะ ไปดูกันเลยครับผมนะฮะ เรื่องแรกครับผมที่เพื่อนๆได้ไต่ถามครับผมเอ๊ะมัน มิกเซอร์อ่า สำหรับ ปี ปรีแอมป์ เนี่ยฮะสามารถใช้กับ mix ได้ไหมได้นะฮะ ใช้กับ mix ได้ครับผมเนี่ยปุ่มที่ อยู่ฝั่งนี้ครับผมนี่เห็นไหมฮะนี่นี่นี่ เนี่ย ขาเข้านะครับผมในตัวนี้นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ชุดนี้ครับผมนี่ สี่ชุดนี้นะครับเป็นขาเข้านะครับผมแล้วก็ ใช้เลยครับผมนะฮะ ขาเข้าครับผมนี่ครับผมแล้วก็ใช้แจ็คเลยครับผมนะ แจ็คเสียบ เนี่ย จะใช้แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ดอกบัวก็ได้ครับผมหนึ่ง สอง สามนี่ก็ได้ครับผม นะหรือเราจะเสียบตรงนี้ก็ได้นะนี่ แจ็ค หกจุดสามห้า หกจุดสามห้า มิลตรงนี้นะครับผมตัวนี้ขาเข้านะครับผมนะจาก mix นะ เป็นสเตอร์นะครับผมนี่ครับผมสเตอร์ซ้ายขวานะฮะนี่ซ้ายขวานะฮะ หรือจากคอมพิวเตอร์ก็เข้าตรงนี้ โทรศัพท์ก็เข้าตรงนี้ครับผมนะนี่ตรงนี้ นี่ แต่ถ้าเราใช้ มิกมิกเซอร์ก็เสียบตัวนี้เลยครับผมนะเสียบเข้าตรงนี้เลยครับผม นี่ นะฮะ สองเส้นครับผมสเตอริโอนะฮะ แล้วขาออกล่ะครับผมขาออกเพื่อนๆที่ได้ไต่ถามนะขาออกตรงไหน เนี่ยข้างๆกันเลยครับผมนี่หนึ่ง สอง สามครับผมตัวนี้ ตรงนี้เป็นกลางแหลม ตรงนี้นะครับ เป็นกลางแหลมนะฮะเราก็เสียบเลยครับผมกลางแหลม นะ เสียงกลางแหลม เสียบได้กี่ช่อง หนึ่ง ตัวนี้ก็ได้นะฮะ สอง ก็ได้ครับผมตัวนี้สาม เสียบเลยครับผมนี่เสียบ กลางแหลม นะ ต่อมานะฮะ ซับตรงไหน นี่ครับผมซับครับผมหนึ่ง สองครับผมสองจุดนี้นะฮะ ซับเอาครับผม เรายืมตัวนี้มาก่อนนะเราก็เสียบเลยครับผมนี่ เราก็เสียบเลยนะ นะฮะนี่ครับผมนี่ ซับ เป็นสเตอริโอครับผม นี่ เข้าหนึ่งข้างเข้าหนึ่งข้างนะ กลางแหลมนะ เข้าหนึ่งข้างเข้าหนึ่งข้างครับผมเป็นสเตอริโอครับผม ส่วนการปรับ ตัวนี้นะครับ นี่ของซับนะครับผมที่ ดุดันแน่นอนครับผมบุ้มบุ้มบุ้มแน่นอนครับผมเนี่ย ตัวแรกนี่คือการ เพิ่มความดังของซับครับผม หนึ่ง สองนี่เป็นตัวปรับความถี่ของซับครับผมนี่ ถ้าอยากให้นุ่มๆดันๆก็สุดเลยครับผมลงสุดเลยนะฮะตัวนี้สุดเลย ตัวนี้เอาไว้สัก เนี่ย สิบนาฬิกาเที่ยงก็ได้ครับผมก็ขึ้นอยู่กับ input ของ power amp ครับผมมันจะล้นไหมถ้าล้นมันจะ ฮะแน่นอน สัญญาณรบกวนหนัก นะมีแน่นอนครับผมนะบางตัวที่เขาประกอบมาไม่ค่อยดีนะ พับตรงนี้ความดัง นะฮะเพิ่ม volume เสียงของ sub ตัวนี้ปรับความถี่หนึ่ง สองตัวนี้ปรับความถี่ แล้วการต่อครับผมนะฮะเหมือนกับ ที่เพื่อนๆนะ ได้ ได้ต่อครับผม ต่อสายครับผมนี่เข้า power ครับผมนะ ที่เพื่อนๆได้ต่อเข้า power ครับผม power แล้วก็ มีเหมือนกันครับผมเนี่ย ก็มีรูเสียบเหมือนกันครับผม power ครับผมนะ power ประกอบ ทุกค่ายครับผมนะที่พอประกอบครับผมก็จะมี กด parallel ตรงกลางครับผมนะกด parallel จากขวาไปหาซ้ายครับผมนะเพื่อให้มันสัญญาณเป็นโมโนครับผม ถ้าเราไม่อยากให้เป็นโมโนเรากดออกถ้าเราอยากให้เป็น สเตอร์เรากดออกถ้าอยากให้เป็นโมโนเรากดเข้าครับผมนะ สัญญาณสองปุ่มนี้ นี่ฮะ ซ้ายขวาสเตอริโอนะครับผมเพื่อนๆบางท่านบางคนนี่ครับผม เสียบอย่างนี้ครับผมนี่ sub นะ sub สองเส้น นะ จะเห็นเป็นแบบสองเส้นอย่างนี้นะเสียบเข้าเลยครับตรงนี้ครับ นี่ นี่ บางท่านบางคนเสียบอย่างนี้ครับผม โอ้ แบบนี้ นี่ฮะ power แท่นเดียวเสียบอย่างนี้ ไม่ได้นะครับผมเนี่ย เสียบอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมพังนะครับผมนี่ เสียบอย่างนี้ไม่ได้นะ นะ เสียบอย่างนี้ไม่ได้นะนี่ เสียบอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ เนี่ย เสียบ power แท่นเดียวแบบนี้ไม่ได้นะฮะ พังครับผมแบบนี้พังนะ นะถ้าเราเสียบแบบนี้พังครับผมนี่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  เสียบแบบนี้พังนะครับผมสองเส้นสเตอริโอไม่ได้นะครับผม นะ ต้อง ข้างใดข้างหนึ่งครับผมเอาเสียบเส้นเดียวครับผมนี่อย่างนี้ครับ ได้ครับผมอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้เลยครับผมนี่ นะเพื่อนๆครับผมนี่ นี่ อีกกรณีนึงครับผมนะ เพื่อนๆ เสียบตรงนี้ นะฮะ เสียบตรงนี้ อย่างเดียว นะ ตรงนี้ไม่ได้เสียบ นะ เสียบตรงนี้อย่างเดียว นะเห็นว่า input sub out out ไม่ว่าออกแกว่าออกเสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้ sub ไม่ออก sub ไม่ออกไม่เห็น sub ออกเลยสอบ sub ไม่ออกไงบอก sub ออกแต่เสียงกลางไม่มา อย่างนี้ผิดนะฮะนี่ เสียบอย่างนี้ผิดครับผมนะยังไงก็ไม่มาครับผมอย่างเงี้ย บุ้ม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 อย่างเดียวเลยฮะเนี่ยผิดนะฮะผิดวิธีครับผมนะ ผิดวิธีครับผมนะ เพื่อนๆครับผมนะ ผิดวิธีครับผมต้อง หนึ่งข้างครับผมอย่างนี้ครับผมนะนี่หนึ่งข้าง นะฮะถ้าเรามีแท่นเดียวนี่ผมพูดถึงแท่นเดียวนะฮะ หนึ่งข้างครับผม แล้วก็ ต้องมาเสียบตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่นี่นี่เสียงกลางตรงนี้ นี่ กลางแหลมตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็มาเสียบ อ่าด้านนี้ครับผม แล้วก็มาเสียบด้านนี้ครับ เนี่ย นี่ เนี่ย ต้องมาเสียบอย่างนี้ครับผมซับ ซับหนึ่งข้าง เนี่ยก็มาเสียบ ข้างหนึ่งกลางแหลมหนึ่งข้างก็มาเสียบอีกข้างหนึ่งครับผมนี่จะเป็น มันถึงจะ ใช้ได้นะครับผมเราจะเสียบรูไหนก็ได้ครับผมตัวนี้มันถึงกันครับผมนี่นี่ เนี่ยหนึ่งข้างครับผมตรงนี้นะ มันมีสอง มันมีสองรูจริงครับผมแต่เสียบสัญญาณเส้นเดียวครับผม อีกเส้นหนึ่งนี่เราจะอีกรูหนึ่งแล้วก็ จะได้ลิงก์ลงไป power อีกแท่นหนึ่งครับผมนะนะ นี่ จากรูหนึ่งนี่เราก็จะได้ลิงก์ลงไปหา power อีกแท่นหนึ่งครับผมประมาณนั้น เพื่อนๆจะไปเสียบ ซ้ายขวาเห็นตรงนี้มีสองรูนี่ เห็นตรงนี้มีสองรู เราจะมาเสียบสองรูเลยไม่ได้นะพังนี่ เห็นตรงนี้ นะ นี่ หนึ่งข้างปุ๊บ เมื่อกี้ผมตอบ เนี่ยตัวนี้เห็นไหม นี่ต้องต่ออย่างนี้นะ sub sub หนึ่งเส้น เนี่ย เข้า power นะ ที่เพื่อนๆได้ว่าผมต่อยังไงผมไปดูข้างด้านหลังมีสองรูผมเสียบ สองรูตรงนี้เข้าตรงนี้เลยสองรูตรงนี้ พังครับผมยังมีโอกาสพังสูงครับผม <laughs> ต้องต่ออย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆนี่นี่นี่กลาง แต่ถ้าเพื่อนๆมี power สองแท่นก็ สองแท่นทำยังไงนี่ครับผมก็เข้านี้เลยนะครับผมนะนี่ สองแท่น นะ sub แล้วก็ อย่างนี้เลยครับผมนะ sub แยกกันเลยครับผม นะ นี่ sub นี่หนึ่งแท่น นี่ครับผม อย่างนี้ได้ครับผมนะนี่ หรือจะเสียบเส้นเดียวก็ได้ นะ กด parallel เข้านี่ก็ มันจะลิงก์สัญญาณจากฝั่ง ขวา มาฝั่งซ้ายนี่ครับผมนะนี่ กดสัญญาณตัวนี้เข้านะมีทุกทุกค่ายครับผมที่ประกอบครับผมนี่ กดเข้าครับผมแล้วก็จะลิงก์สัญญาณฝั่งนี้มา แล้วอีกตรงนี้ ก็ไปเข้าอีกแท่นหนึ่งนะเราเล่นแบบ mono ก็ทำเหมือนกันถ้าเราเล่นแบบสเตอริโอก็ กด กดปุ่มนี้ออก นะอย่าลืมกดปุ่มนี้ออกนี่ แล้วก็เสียบ sub สเตอริโอเข้า สองข้าง อย่างนี้ นี่ สเตอริโอ sub เรียบร้อยครับผมนะ นี่ ถ้าเสียงกลางแล้วก็ เสียบเหมือนกันนี่แหละครับผมนี่เสียบลูกเนี่ยนี่ นี่ ก็จะเป็นเสียงกลางสเตอริโอซ้ายขวาเนี่ย อีกท่านหนึ่งที่ นะ ที่ได้ ที่ได้ต่อตรงนี้ นี่ เสียบตรงนี้นะ เสียบตรงนี้แท่นเดียว มีแท่นเดียวแต่เสียบตรงนี้สองข้างอย่างนี้ฮะ ไปพ่วง ตู้ sub ขึ้นแต่เสียงกลางเอ๊ะ sub ไม่เห็นแยกนะมันมันผิดวิธีนะนี่ผิดวิธีนะ อันนี้เสียงกลางแหลมนะฮะเราก็เล่นเป็นแบบ mid low ได้ครับผมนะ นะเพื่อนๆ ถ้า sub ต้องต่อ ด้านเดียวตรงนี้ครับผม sub นะฮะ sub out ต้องต่อตรงนี้อย่างเดียวนะฮะ sub out นะฮะ sub out ครับผม sub ตรงนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนเล่นเล่น sub ต้องต่ออย่างนี้ครับนี่ตรงนี้ นี่ฮะ นี่ถึงจะเป็น sub นะฮะนี่แยกแน่นอนครับผมนี่หนึ่งแท่น sub บุ้มบุ้มบุ้ม ต่อลำโพง sub อย่างเดียวนะฮะเพื่อนๆนี่เข้า power ตรงนี้แล้วก็นี่ใส่ speakon ก็ได้นะหรือจะดำแดงนี่ก็ได้ นะเป็น sub ครับผมนะสองดอก ตรงนี้กลาง ตรงนี้ครับผมจะดำแดงก็ได้ หรือสเปคคอนก็ได้ อีก สอง ดอก สอง ตู้ ตรงนี้ สอง ตู้นี่ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆนะฮะถึงจะถูกวิธีนะมันถึงจะแยกกันแบบ อิสระนะครับผมเพื่อนๆครับผมที่เพื่อนๆได้ สอบถามได้ไต่ถามครับผมสำหรับ ปรีแอมป์ เพื่อนๆสนใจก็ ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับผมที่ TikTok ครับผมสายทานซาวนะครับผมเพื่อนๆนะ อยากได้ ถูกตังดังดีแบบอยากให้เพื่อนๆได้ โค้ดส่วนลดครับผมลดมากๆครับผมนะ ทางร้านลดให้แล้วทาง TikTok เขาก็ลดให้อีกนะฮะเอา user ใหม่ไปสั่งซื้อนะครับผมในราคาเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับผมสินค้านะครับผม ปรีแอมป์ นะขึ้นอีกแล้วครับผมนะตามกลไกตลาดครับผมนะ ตามกลไกการตลาดการกลไกของสินค้าการกลไกของ วัตถุดิบครับผมเพื่อนๆนะฮะตัวนี้นะ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสายทานซาวใน TikTok เลยครับผมนะ พอมันมีโค้ดส่วนลดแล้วก็โค้ดส่งฟรีครับผมถ้าซื้อทางร้านก็ มันจะมีบวกค่า ต้องบวกค่าส่งครับผมเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในการต่อ ปรีแอมป์ ครับผมเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับผมสายทานซาวหรือเพื่อนๆต้องการ ประกอบ Power Amp ก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผมได้เคยทำเอาไว้ให้ เพื่อนๆได้ชมกันด้านในนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เป็นเพื่อน เอฟ ซี ได้ ติดตามรับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ